เอาเลยฮะก็ขอกราบสวัสดี user ทุกท่านนะครับ นะ
วันนี้เรามาด้วยความยินดีเรามาด้วยความสะใจเรามาด้วยความร่างกายเรามาด้วยความตั้งใจนะครับก็
เอาเลยฮะก็ขอกราบสวัสดี user ทุกท่านนะครับ
มีอะไรจะบอกอีกเช่นเคยเหมือนเดิมครับ
นะ
วันนี้เรามาด้วยความยินดีเรามาด้วยความสะใจเรามาด้วยความ
นะครับ ผมก็จะมาบอกว่าผมนะครับ สวัสดีพี่เมงสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับนะ นะครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีอะไรจะบอกอีกแล้วครับ เป็นกระแสตอนนี้ที่กำลังมาแรงที่ทุกท่านจะย้ายช่องใหม่นะครับ ก็ นะครับนะ ผมนะครับได้ทำการนะครับจะย้ายช่องนะครับ ย้ายช่องนะครับ ผมเซิร์ฟส่วนช่องนี้นะครับ ช่องที่ผม stream อยู่นะตอนนี้นะครับนะในช่องนี้ผมจะเอาไว้ stream เซิร์ฟแท้นะครับ แล้วก็ stream พวก New C นะครับแล้วก็ stream พวก เอช วัน stream พวกเกมต่างๆนะครับ ที่มันจะไปโดนลิขสิทธิ์นะ มันก็มีเหตุผลจำเป็นของผมอะไรนะครับ ที่ต้องโดนแบบนี้นะครับ ส่วนส่วนที่ผมจะกลับไป stream ก็พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ เอ็ม เอ็ม ที วี ครับผมนะ หรือว่าพี่ฮันแน่สายย่อนะครับนะ เราก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ เฮ้ย ไอ้ที่มีคนใช้channel นี้หรือเปล่า ไอ้สัตว์ ไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อืม ฮันแน่สายย่อไอ้สัตว์ user นี่ครับ เลื่อนลงมานี่ครับนะ จะเจอช่องผมอยู่ตรงนี้นะครับนะ ช่องผมนะกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะนะครับ นี่ครับ ผมจะไลฟ์ช่องนี้นะครับนะ ผมจะทำการไลฟ์ช่อง stream ช่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ให้ทุกท่านนะครับนะ จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ลิงก์ก็เดี๋ยวผมแปะไว้ด้านล่างว่าช่องช่องใหม่นะครับนะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆเดี๋ยวผมจะมา stream นะครับกับเซิร์ฟร้านนะครับ ก็ใครอยากรู้หรือว่าอยากฟังว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับนะ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะใช้ชื่อนั้นแล้วนะครับนะพิมพ์ไปเลยฮันแน่สายย่อไอสัตว์เข้าใจป่ะฮัลโหล ฮันแน่สายย่อครับ เด็กป .หก เอออย่าลืมนะครับไปกดติดตาม channel นี้ด้วยนะครับ กับฮันแน่สายย่อนะผมจะติดเออผมจะเขียน channel ไว้นะครับ ช่องใหม่ ช่องใหม่ นะครับ ช่องใหม่นะ ผมบันทึกไว้ข้างล่างแล้วนะครับ ก็ อย่าลืมไปกดดูด้วย อย่าลืมไปกดติดตามอ่ะก็มา live live บอกเฉยๆว่าอย่าลืมไปติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะทำสองช่องนะครับ stream เซิร์ฟเถื่อนช่องหนึ่ง stream เซิร์ฟแท้ช่องหนึ่งนะ คนมันอยากเล่นทำไงได้ เมื่อวานโบยบินไปเลยไอ้เหี้ย stream จบปุ๊บไอ้สัตว์โดนเลยยักกี้นะ ก็รอกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปอาบน้ำอาบน้ำก่อนนะก็เพิ่งตื่นเพิ่งทำอะไรเสร็จนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันนะครับผมอ่ะก็ไปติดตามด้วยนะครับสำหรับใครจะหาก็ฮันแน่สายย่อคุณเจอแน่นอนนะฮะงั้นผมขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวสิบเอ็ดโมงกว่าเดี๋ยวผม stream warz ให้ดูนะครับ อย่าลืมไปติดตามช่องนู้นด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมอ่าช่องนี้นะครับผมสำหรับเซิร์ฟประจำนะครับ ผมก็มีแล้วนะครับเซิร์ฟประจำของผมนะครับนะอ่ะเซิร์ฟประจำของผมนะเดี๋ยวผมจะให้เซิร์ฟประจำของผมไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทุกท่านก็เข้ามาเข้าเข้ากลุ่มกันมาก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ อันนั้นอันนั้นคือลิงก์ติดตามนะครับ นี่คือลิงก์เซิร์ฟประจำนะครับนะลิงก์เซิร์ฟประจำเดี๋ยวผมจะแท็กไว้ข้างล่างนะครับว่าเซิร์ฟประจำเซิร์ฟอะไรนะก็ลิงก์แท็กเซิร์ฟประจำนะครับ หรือไปดูหน้าเฟซผมก็ได้นะ หน้าเฟซผมจะบอกอยู่มีเซิร์ฟประจำบอกอยู่นะครับนะโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอตัวลาเพียงเท่านี้นะก็มาจับมาเจอมาโป๊ะกันใหม่ได้นะครับนะที่ช่องพี่ฟิล์มไรเดอร์เนี่ยอ่ะงั้นเดี๋ยวผมขอตัวลาเพียงเท่านี้นะฮะไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมไปกดติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับ เข้าใจปะเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลถ้าไม่ติดตามนี่นี่งอนเนี่ยงอนเนี่ยงอนเนี่ยอ่าจัดไปจัดไปนะครับ ติดตามช่องนี้ครับพี่พี่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะใช้ชื่ออะไรนะครับ จะ เอ็ม เอ็ม ที วี หรือว่าจะจะพี่พี่ฮันแน่สายย่อไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอันไปละบ๊ายบายแล้วก็เพิ่งตื่นเพิ่งทำอะไรเสร็จนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันนะครับผมนะก็ไปติดตามด้วยนะครับสำหรับใครจะหาก็ฮันแน่สายย่อคุณเจอแน่นอนนะฮะงั้นผมขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวสิบเอ็ดโมงกว่าเดี๋ยวผม stream warz ให้ดูนะครับ อย่าลืมไปติดตามช่องนู้นด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมอ่าช่องนี้นะครับผมสำหรับเซิร์ฟประจำนะครับ ผมก็มีแล้วนะครับเซิร์ฟประจำของผมนะครับนะอ่ะเซิร์ฟประจำของผมนะเดี๋ยวผมจะให้เซิร์ฟประจำของผมไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทุกท่านก็เข้ามาเข้าเข้ากลุ่มกันมาก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ อันนั้นอันนั้นคือลิงก์ติดตามนะครับ นี่คือลิงก์เซิร์ฟประจำนะครับนะลิงก์เซิร์ฟประจำเดี๋ยวผมจะแท็กไว้ข้างล่างนะครับว่าเซิร์ฟประจำเซิร์ฟอะไรนะก็ลิงก์แท็กเซิร์ฟประจำนะครับ หรือไปดูหน้าเฟซผมก็ได้นะ หน้าเฟซผมจะบอกอยู่นะครับ สวัสดีพี่เมง สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับนะนะครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีอะไรจะบอกอีกแล้วครับ เป็นกระแสตอนนี้ที่กำลังมาแรงที่ทุกท่านจะย้ายช่องใหม่นะครับ ก็นะครับนะผมนะครับได้ทำการนะครับจะย้ายช่องนะครับ ย้ายช่องนะครับ ผมเซิร์ฟส่วนช่องนี้นะครับ ช่องที่ผม stream อยู่นะตอนนี้นะครับนะในช่องนี้ผมจะเอาไว้ stream เซิร์ฟแท้นะครับ แล้วก็ stream พวก New C นะครับแล้วก็ stream พวก เอช วัน stream พวกเกมต่างๆนะครับ ที่มันจะไปโดนลิขสิทธิ์นะมันก็มีเหตุผลจำเป็นของผมอะไรนะครับ ที่ต้องโดนแบบนี้นะครับ ส่วนส่วนที่ผมจะกลับไป stream ก็พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ เอ็ม เอ็ม ที วี ครับผมนะ หรือว่าพี่ฮันแน่สายย่อนะครับนะ เราก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ เอาเลยฮะก็ขอกราบสวัสดี
user ทุกท่านนะครับ
นะ
วันนี้เรามาด้วยความยินดี เรามาด้วยความสะใจ เรามาด้วยความร่างกาย เรามาด้วยความตั้งใจนะครับก็
เอาเลยฮะก็ขอกราบสวัสดี user ทุกท่านนะครับ
มีอะไรจะบอกอีกเช่นเคยเหมือนเดิมครับ
นะ
วันนี้เรามาด้วยความยินดี เรามาด้วยความสะใจ
นะครับ
เรามาด้วยความ
ผมก็จะมาบอกว่าผมเฮ้ย ไอ้ที่มีคนใช้ channel นี้หรือเปล่า ไอ้สัตว์ ไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อืม ฮันแน่สายย่อไอสัตว์ user นี่ครับ เลื่อนลงมานี่ครับนะจะเจอช่องผมอยู่ตรงนี้นะครับนะช่องผมนะกดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะนะครับนี่ครับผมจะ Live ช่องนี้นะครับนะผมจะทำการ Live ช่อง stream ช่องนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ให้ทุกท่านนะครับนะจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับลิงก์ก็เดี๋ยวผมแปะไว้ด้านล่างว่าช่องช่องใหม่นะครับนะก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆเดี๋ยวผมจะมา stream นะครับกับเซิร์ฟร้านนะครับก็ใครอยากรู้หรือว่าอยากฟังว่าเป็นยังไงนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับนะอย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะใช้ชื่อนั้นแล้วนะครับนะพิมพ์ไปเลยฮันแน่สายย่อไอสัตว์เข้าใจป่ะฮัลโหล ฮันแน่สายย่อครับเด็กป หก เอออย่าลืมนะครับไปกดติดตาม channel นี้ด้วยนะครับกับฮันแน่สายย่อนะผมจะติดเออผมจะเขียน channel ไว้นะครับช่องใหม่ ช่องใหม่ นะครับ ช่องใหม่นะผมบันทึกไว้ข้างล่างแล้วนะครับก็ อย่า ลืมไปกดดูด้วยอย่าลืมไปกดติดตามอ่ะก็มา
Hey, wake up.
live live บอกเฉยๆว่าอย่าลืมไปติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะทำสองช่องนะครับ stream เซิร์ฟเถื่อนช่องหนึ่ง stream เซิร์ฟแท้ช่องหนึ่งนะคนมันอยากเล่นทำไงได้เมื่อวานโบยบินไปเลยไอ้เหี้ย stream จบปุ๊บไอ้สัตว์โดนเลยยักกี้นะก็รอกันหน่อยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปอาบน้ำอาบน้ำก่อน